ีี่อาาวมมเลินดาไปไหนอีกแล้วเนี่ยเปรแกทำไรอะเปล่านั่นเดียวฉันมานะเปรเป็นไรหรือเปล่าเนี่ยเปรเป็นไร,รอเปล่าเนี่ยนัดชวน้ากกนนะนี่ไงดูสุ่นสีเนื้อค คุณได้สิฮาวสีวเ่ยปอือนเพื่อนกว่าัออใช่พวเรารอ,อ,อ่งันฉันเ,นเพื่อนเนสาของฉันหนนะ่อยนั้นพเรามาแนะนาตัวให้น้สาวของฉันได้รู้จักกันถสวัสดีพี่ชื่อเมจิอายุสิวัสดีพี่ชูชานอายุสิบ้าสวัสดีพี่ชื่อเปอร์อายุสิบเก้านะ 我的女神，喊你来拥抱，但你却好冷呀。